เอาเอาเอาน้ำแม่เร็ว อุ้มเอา
อืม นี่แต่สิย้อนผู้เด้เดี๋ยวนี้
ย้อนนี่เดี๋ยวนี้
ธรรมดาบ่
อ่ะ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 หนึ่งสอง หนึ่ง เอาขึ้นได้ได้ เก
เก่งเก่ง่เก่ง
ง เอ้
เก่งเก่ง
ยสู่
อืม
เก่งเก่ง
ร้ายเนาะ
เอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึงเอาอีก
หน้าผากไหมหน้าผากมันลั่นเลยนี่
มัน
แน่
อืม
โนโนโน
โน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 
ด้วยกันสิด้วยกัน
แบ่งกันคนละลูกคนละลูก
น้องมือถือน้อง
อืมอืม บ่ละ
โอ้ทำเรียนแบบโอ้ตบมือ ใหญ่เขาตบมือ
มามีย้อนโบลิ่ง
อุ้ม อุ้มลูก อุ้มไปให้ย่าไหมอุ้มไปให้ย่าอุ้มไปไกลๆมันไหมอุ้มไป
เดินมาอุ้มแล้วเดินมาหาย่าเร็ว
อันนี้มักน้อยบักโม่สำนีเราบันนี้ฮิตเสียนไซแล้ว
ไปไปไปโอ้
โอ้ยแสบสะเนาะเนาะในโรนเหมือนเราพี่น้องเลย
เอ้ากูก็ได้อุ้มละไงแตงไป
ในร่อนเหมือนเราละ
อุ้มอุ้มอุ้มมาอุ้มมาย่าเร็วเร็ว
เอาเอาอุ้มกอดเอาดิดิ
มึงภาษาคนนี้เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ย้ายเห็ด
อุ้มไปเล็ก
ไปย่านะไป
เห็นบ่
น้อยเร็ว
ย่า
เนี่ย อืม
จักหน่อยจะได้แข่งกับผม โอ้ย
เป่า
ไป
เก็บเป่าให้แน่โอ้ยเป่าเป่า
เอาไปพูด